ทางโน้นเปลี่ยนมานี่ก่อนเออ พอพอพอ ขึ้นเลยเดินตรงๆไปนู่นเกี่ยวไป ไปนู่นแหละเดินไปนู่น ขึ้นอยู่ ไปดิ โซ่ผูกต้นไม้นะ ร้อนเอาโซ่ผูกต้นไม้ดิ ตัดเลย
ที่จริงตรงนี้มันไม่น่าจมนะครับถ้าพูดถึงว่านะครับไม่ว่าเขาว่าเรานะครับ คือว่าประสบการณ์การทำงานก็อาจจะ ไม่ถึงเท่าไหร่นะครับผม งานแบบนี้ต้องมีหมอนมาลองดีๆนะครับถึงจะข้ามไปไหนมาไหนได้ ไม่งั้นก็จะเจอปัญหาอย่างนี้ตลอดครับ การทำงานกับขี้เลนกับดินเหนียวพวกนี้ ประสบการณ์กันอย่างว่านะครับผมว่ากันไม่ได้ครับ ไม่มี มหาวิทยาไหนที่ เขาจะสอนให้เรามีประสบการณ์แบบนี้นะครับ เราต้องเรียนรู้กันด้วยตัวเองนะครับผม บางสิ่งบางอย่างแล้วก็ไปแนะนำมากก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าการทำงานแบบนี้บางทีอารมณ์ก็ฉุนเฉียวกันบางครั้งนะครับ ก็ไม่มีใครอยากให้จมนะครับมันก็จมอย่างว่าแหละ บางครั้งการทำงานหน้างานแบบนี้นะครับ แล้วก็มาช่วยให้กำลังใจนะครับผม
บิดบิดทางนี้ด้วย เออ ขึ้นเลย บิดกลับมา เนี่ยเนี่ยทำปากท่อเนี่ยปากท่อเนี่ย เออ บิดมาอย่างนี้ มา เดินด้วยเดินลึก เดินถอยถอยหลังฝั่งนี้ที ลงหน่อยลงหน่อยเออ
โอเคเรียบร้อย ขึ้นได้แล้ว อย่าลงมาจมอีกนะ <laughs>
เก่งไง
วันวันไม่ทำอะไรเอาแต่รถแมคโครขึ้นจากลมนี้ใช่ไหม
เออค้างหมดวัน จอนจอนจอนเห็นกุญแจเบอร์สามสิบ
และแล้วก็ขึ้นครับผม ขึ้นเรียบร้อยแล้ว กับภารกิจกู้เจ้าคูโบต้าสามสิบแรงครับผม จมอยู่สองวันแล้ว โอเคนะครับเรียบร้อยแล้วครับผม